สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด็ดข่าวดัง เลขเด็ดเลขดัง มาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในวันนี้ <coughs> ขออนุญาตเปลี่ยนเสียงนะครับ ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวป้อมมีข่าวร้านต้นตำรับชาบูอินดี้พิษณุโลกนำใบกัญชาปรุงน้ำซุปอารมณ์ดี พร้อมจัดเมนูกัญชาจำกัด คนกินกัญชาสด อายุต้อง 25 ปี งดให้เด็ก สตรีมีครรภ์และผู้ป่วยเฉพาะโรครับประทานเพื่อความปลอดภัย บอกก่อนนะครับ อายุ 25 ปีขึ้นไปถึงทานได้ ข่าววันนี้นะครับ 2 มีนา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่ร้านชาบูอินดี้สาขา 2 พิษณุโลก ถนนบรมไตรโลกนาถ ในตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ผุดไอเดียนำกัญชามาปรุงเป็นอาหารเจ้าแรกในจังหวัดพิษณุโลก นางสาวสุภัทรา ดวงงา อายุ 34 ปี เจ้าของร้านและแฟรนไชส์ชาบูอินดี้ เปิดเผยว่าหลังจากกัญชาถูกปลดล็อกจากยาเสพติด ทางร้านได้นำกัญชามาทดลองปรุงอาหาร เริ่มจากปรุงเป็นน้ำซุปอารมณ์ดี มีทั้งน้ำซุปแบบน้ำดำและน้ำซุปแบบปกติ เพื่อให้ลูกค้าได้ลองชิมพร้อมทั้งเมนูกัญชาชุบแป้งทอด กินกับน้ำยำรสเข้มข้น ในเมนูว่ายำขำขัน ลักษณะคล้ายยำผักบุ้งกรอบ คือนำใบกัญชาสดมาชุบแป้งทอด พร้อมทำน้ำยำแซ่บๆ ส่วนเมนูหมูบะช่อก็ได้นำหมูบะช่อห่อพันกับใบกัญชาเป็นเมนูเรียกน้ำย่อย ที่ลูกค้านิยมสั่งรับประทาน ขณะที่ราคาแต่ละเมนูอยู่ราคาเพียง 70-150 บาทเท่านั้น ว้าว น่าสนใจ ด้านนางสาวสุภัทรากล่าวว่าทางร้านนำใบกัญชาจากแหล่งทางภาคเหนือ สำหรับสายพันธุ์กัญชาที่นำมาใช้สองสายพันธุ์ คือสายพันธุ์ซาติว่าเป็นกัญชาแบบใบใหญ่ และสายพันธุ์หางกระรอก พันธุ์ใบกัญชาเป็นใบที่มีขนาดเล็ก โดยกัญชาไทยหางกระรอก หรือชื่อในภาษาอังกฤษคือไทยสติ๊ก ถิ่นกำเนิดที่ปลูกอยู่ในประเทศไทยพบได้ตามเทือกเขาภูพานจังหวัดสกลนครในช่วงปี 70 และ 80 ของสหรัฐอเมริกา กัญชาหางกระรอกเคยถูกยกย่องว่าติด 1 ใน 2 สายพันธุ์กัญชาที่ดีที่สุดในโลก เพราะมันคือกัญชาสายพันธุ์ซาติว่าที่มีค่า THC ที่สูงมาก ซึ่งกัญชาที่ทางร้านนำมาจำหน่าย สั่งจากผู้ได้ขออนุญาตปลูกอย่างถูกต้อง การมีใบอนุญาตทำให้เราสามารถนำกัญชามาปรุงเป็นอาหารได้ การปรุงที่เป็นอาหารไม่ส่งผลให้มีอาการมึนเมา ซึ่งจำกัดต่อคนรับประทานได้ 5-8 ใบต่อวัน ซึ่งสารในใบกัญชามีไม่มาก กำหนดคนที่อายุเกิน 25 ปีทานได้ เมื่อรับประทานกัญชาไปจะไม่มีผลใดๆ ถ้ากินปริมาณมาก ความรู้สึกก็เหมือนคนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เท่านั้น โดยกัญชาที่ทางร้านนำมาเสิร์ฟเป็นใบสด เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกในการนำมาใส่ในน้ำซุปเพื่อเพิ่มอรรถรส ความหวานให้น้ำซุปกลายเป็นน้ำซุปอารมณ์ดีตามชื่อที่ทางร้านตั้งไว้ ผลตอบรับลูกค้าดีมาก อาจจะเป็นเพราะว่าหลายคนอยากทดลองว่าใบกัญชารสชาติเป็นเช่นใด เมื่อทานไปแล้วจะมีผลอย่างไรหรือไม่ ทางร้านขอยืนยันว่า ปริมาณใบกัญชาสดที่เสิร์ฟไม่มีผลต่อร่างกาย ไม่มีสารเสพติดแต่อย่างใด ปริมาณที่นำมาให้ลูกค้าบริโภคแทบไม่มีสารสะสม เพราะใบกัญชาสดไม่มีสารเมา ในเรื่องกฎหมายที่ผ่านมาทางร้านได้มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จังหวัดพิษณุโลก กรมคุ้มครองผู้บริโภค ซึ่งได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้ว จุดเริ่มต้นธุรกิจชาบูอินดี้จากขายวันละ 500 สู่วันละ100,000 บาท ซึ่งปัจจุบันนะครับ ร้านชาบูอินดี้มีการขายแฟรนไชส์มีแฟรนไชส์ร่วมค้ามากกว่า 100 สาขาทั่วประเทศ โดยก่อนหน้านี้มียอดเปิดสาขาจำนวน 135 สาขา แต่หลายร้านถูกปิดตัวไปเพราะการแพร่ระบาดของโควิด ส่งผลกระทบทำให้ร้านอยู่ไม่ไหวต้องปิดตัว ปัจจุบันจึงเหลือร้านอยู่เพียง100 สาขาเท่านั้น สำหรับผู้สนใจแฟรนไชส์ชาบูอินดี้ ต้องมีค่าแฟรนไชส์แรกเข้าจำนวน 500,000 ลงทุนโดยเฉลี่ยประมาณ 3.5 ล้านบาทต่อสาขา เราจะดูแลเรื่องทำเลออกแบบร้านให้คำปรึกษา ตลอดจนวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องปรุงให้กับร้านแฟรนไชส์ซึ่งร้านชาบูอินดี้ เริ่มทำมานาน 9-10 ปีแล้ว สำหรับการนำใบกัญชาสดมาเป็นส่วนหนึ่งของร้าน เป็นที่จับตามองของเจ้าหน้าที่ แต่ปัจจุบันปลดล็อกกัญชาโดยมีประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 424 พศ 2564 เรื่องกำหนดอาหารที่ห้ามผลิตหรือ ห้ามนำเข้าหรือจำหน่ายลงเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม ในวันที่ 1 มีนาทางร้านชาบูอินดี้จะนำใบกัญชาสดมาบริการให้กับลูกค้าที่สาขาพิษณุโลกและทุกสาขาทั่วประเทศ ซึ่งการนำเมนูกัญชามาใช้ทำให้ช่วงนี้มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นโดยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 200 คนต่อวัน นับว่าเมนูกัญชาเข้ามาช่วยทำให้ธุรกิจร้านชาบูอินดี้คึกคักขึ้นและสามารถดึงดูดลูกค้าเข้ามาในร้านมากขึ้น และในอนาคตทางร้านจะทำเมนูเกี่ยวกับกัญชาเพิ่มทำให้มีความหลากหลายเมนูกระจายไปตามสาขาต่างๆ เราเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ต้องออกแบบสูตรให้ทุกอย่างทำได้ง่ายรวดเร็วเพื่อความสะดวกสบายขนส่งผ่านระบบคลังสินค้ากระจายไปให้กับสาขาต่างๆทั่วประเทศ ว้าว อันนี้แนวทางพี่น้องท่านใดอยากกินชาบูนะครับ อินดี้หรือชาบูอารมณ์ดี พี่น้องก็ลองแวะไปรับประทานได้นะครับ บ่าวป้อมนำข่าวมาเล่าสู่กันฟัง หากพี่น้องท่านใดชอบการรายงานข่าวสไตล์บ่าวป้อม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ต่อไป ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐมาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไป สวัสดีครับ